สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้พ่อไสวพารวยเดินทางมายังที่วัดปู่ทองโตนะครับเด้อคือนี่เป็นการก่อสร้างของเพิ่นครับอ่ามาช่วงนั้นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะเพิ่นยังนั่นอยู่อ่าความสำเร็จก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ อันนี้คือความมุมานะของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ครับ
เอาให้เต็มพานนะพี่ต้องพานเข้ามาหา
บัดนี้เฮาก็สิได้มื้อนี้พ่อไสวก็สิ อ่าเป็น อ่า ออกดินให้เพิ่นรถหนึ่งนะครับเด้อแล้วก็ร่วมกับทุกๆคนนะครับเนาะ ทุกๆคนมา นำกัน
ทีมงานละเจ็ดทีมงานละคันอ่ะ
ครับ อ่านำกันทุกคนที่ได้บุญไปพร้อมๆกัน อันนี้คือ ต้นหอมอ่ากำลังจะมาร่วมบุญกับตาไสวนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวตาไสวสิ ใส่ให้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อันงบเท่าไหร่กะครับ
งบสิบล้าน
งบสิบล้านโรงอาหารนะครับเนาะ
ลงศาลาลงครัวลงฉัน
ศาลาโรงครัว
เราวิหารศาลาลงครัวลงฉัน
วิหารศิลาโรงครัวนะครับเนาะ
อืม
งบไปสิบล้าน
คือข้างล่างเราจะทำเป็นห้องน้ำด้วยโรงครัวด้วยห้องพักคนด้วย
ครับ ครับอันแถวแถวแถวนี้เนี่ย
ข้างข้างบนข้างบนลงฉัน
อันใต้นี่เนี่ยครับอัน
ข้างล่างนี้ให้ให้ให้คนได้เดินชมได้
โอ้เห็นเป็นสถานที่นะครับ
อ่าแล้วเวลาจัดงานคนไปปัก ไปกางเต็นท์นอนได้
โอ้ครับผมอืม
กางเต็นท์นอนก็เลยเลี้ยเลี้ยแต่ที่ว่าเราจะไปปูกระเบื้อง
ครับ
เราหาเจ้าภาพเอ่อเป็นกระเบื้องหรือทำทางลงไปเนี่ยโลกเนี่ย
ครับครับครับ
ทำทางลงไปเพื่อจะได้ไปทำเขื่อน
ครับ
คนไหนที่เป็นเจ้าภาพดีเขาจะไปทำเขื่อนเนี่ย
ครับผม
กักน้ำน่ะ
ครับ
หลวงปู่จะเทเป็นปูนเพราะว่าหน้าฝนปีปีต่อไปนานามันจะน้ำจะเต็มเลย
อืม อืมครับ
มันสี่ห้าตาเนี่ยหลวงปู่กักไว้เลยสี่ห้าตา
ครับ
หลวงปู่ไอไอเอาแมคโครมา ลุยในห้าวันหมดไปเก้าหมื่นห้า
ครับอืมครับ
ก็เลยปรับพื้นที่ให้มันเป็นสถานที่มันให้มันที่มีที่จอดรถ
ครับผมครับ
ต่อไปรถวิ่งเข้าไปจอดข้างล่างเลย ลงไปจอดข้างล่างเลย ทำทางลงไปรถวิ่งไปจอดข้างล่างเลย
ครับ
พอดีแล้วโยมมาก็ ชวน จาริคมมาผูกสายสิญจน์โยงไว้กัน ห่างห่างไว้ กันคนลอย เวลาปลุกเสกวันที่ ปลุกเสกขุนแผน
ครับ
วัตถุรุ่นใหม่ของหลวงปู่ ก็ให้โยมเป็นไอ้เจ้าภาพ กองบุญละ องค์หนึ่งกองบุญละไอ้ไอ้ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม
เพื่อจะสร้างกองทุนในอะไรอะ กองทุนในสร้างวิหารศาลาลงลงครัว
ครับผม
วิหารศาลาลงครัว
ครับครับ
ลงฉันด้วย
ครับ
นะ ญาติโยมก็จะได้กันเป็นเจ้าภาพเป็นกองบุญ
ครับ
นะเพราะว่าอะไรเพราะ วางงบไว้บันสิบล้าน
ครับ
หลังวัน ปีใหม่แล้วก็จะได้วางศิลาฤกษ์ นะก็มีไอ้ไอ้รูปภาพที่ออกมาเขากำลังเขากำลังทำบล็อกยังไม่เสร็จเสร็จแล้วหลวงปู่ก็คงจะได้ให้นั้น
เป็นเป็นผงหรือเหรียญครับ
เป็นเหรียญเหรียญมีสามสิบสามพันเหรียญ พระผงนี้มีอยู่อ่าหนึ่งหมื่นห้าพัน องค์ ที่จะปลุกเสกวันวันที่สามที่สี่ที่ห้า
ครับผม
สามสี่ห้านี่จะปลุกไป
ครับ
เพราะหลวงปู่อาจเป็นสี่สีห้าสีไง สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน
ครับ
อ่าสีดำ ลงสีมันจะดูเด่นเพราะ ยังไม่มีใครสร้างขึ้นในเมืองไทย
ครับ
นะยังมีใครสร้างขึ้นขุนแผนรุ่นนี้ รุ่นพิเศษ ก็เลยว่ากอง กองบุญละร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อจะได้สร้างไอ้ ศาลาวิหารลงฉัน
ครับผม
คือไม่ใช่เขาบูชาก็คือว่ากองบุญ
ครับ
เราบอกว่ากองบุญเนาะ
อ่าก็ว่ากองกองบุญละร้อยเก้าสิบเก้าคือ
ได้ได้เหรียญเหรียญหนึ่ง
เขาทำบุญเขาทำบุญสมมติว่าไอ้พันหนึ่งมันได้สองเหรียญน่ะโอ้ได้ห้าเหรียญน่ะ
ครับผม
นะ คือเขาก็จะได้ว่าเออเขามามาทำบุญร่วมสร้างไง
ครับ
กองบุญในการสร้างไงศาลาวิหาร
ครับ
ลงฉัน
ครับ
เนี่ยมันมันก็จะเป็นการที่จะช่วยให้ญาติโยมนั้น ร่วมสร้าง ศาลาวิหารเนี่ยมันสิบล้าน
อันอันนี้เป็นที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดบุญอยู่นี่แล้วก็ให้เพิ่นบอกครับเพิ่นว่าเป็นการเฮาส่งถึงที่ยังไง
ก็
ถ้าร่วมส่ง
ก็ ส่งได้
ส่งได้
แล้วก็มาทำบุญตรงที่ได้
ครับอืม
ก็จะมีหน่วยงานที่เขาจะส่ง
ครับผม
นะคือเขาทำบุญมาเท่าไหร่ก็ให้ส่งให้เขา
ครับ
แต่ค่าส่งก็ต้องจัดการที่ กับคนที่นั่นแหละ
ครับ
เพราะเราเราตายตัวว่าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อครับผม ถ้าคันเป็นไอ้เนื้อทองเหลืองทองแดงนี่สิเป็นสองเก้าเก้า
อ่าสองเก้าเก้ามีแค่สามพันองค์
ครับผม
นะก็คือเลยกำลังตอนนี้เขากำลังเขากำลังทำบล็อกใกล้เสร็จแล้ว
ครับผม
ถ้าเสร็จแล้วก็จะถ่ายเป็น สี่สีห้าสีมาให้ดู
ครับ
นะ สี่สีห้าสีมาให้ดูแล้วก็จะนั่นดูเลย อันนี้กองบุญละร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
นะ กองบุญร้อยเก้าสิบเก้า คือไม่ใช่ว่าเขาจะบูชาอะไรก็คือเขามาร่วมสร้างศาลาวิหารลงฉัน
ครับครับผม
คือเราจะบอกว่าร่วมสร้างศาลาวิหารลงฉัน คนไหนที่จะร่วมสร้างกองบุญศาลาวิหารลงฉันก็ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อองค์ นะคือเขาก็จะได้รับส่วนบุญกุศลนี้ไป
ครับ
เป็นเครื่องจารึกเอาไว้ลูก
มืดแล้วจ้ะ
อ่า
มืดมืดแล้วครับ
ฮะ
มืดแล้ว
มืดแล้ว
เออ
บ่มีตัวอย่างบ่ปู
ตัวอย่างเขากำลังอัดอยู่เขากำลังกำลังทำอยู่
คอยมาเอา
อีกประมาณสักสี่ห้าวัน
ครับ
อ่า
ถ้ามีตัวอย่างมันจะสวย
ใช่
แม่นค่ะ
ครับผม
เวลาถ่ายรูปมาจะได้เห็น
เพราะว่าเขาจะอ่าเป็นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน
ครับ
สีดำเป็นองค์เดียว
โอ
เขาแต่ละคนแต่ละคนจะคนจะชอบเอาสีดำองค์เดียว
้ อ๋อครับผม
สีน้ำตาลองค์เดียวเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือว่าเราจะทำไว้ให้คนได้มันบูชาไป มีแค่หนึ่งหมื่นห้าพันองค์
ครับ
เพื่อจะได้เป็นกองทุนคือไม่ได้ว่าบูชาคือเขาทำบุญเพื่อเป็นกองกองทุนในการสร้างศาลาวิหารลงฉัน
ครับเป็นการร่วมบุญเนาะครับ
อ่า คือร่วมบุญศาลาร่วมบุญศาลา
ครับครับ
ศาลาวิหารลงฉันอย่างที่โยมเนี่ยก็ช่วยหลวงปู่เยอะ
ครับ
นะช่วยหลวงปู่เยอะคือ พูดง่ายๆ แต่หลังปีใหม่ไปหลวงปู่ค่อยจะออกรุ่นใหม่
ครับ
รุ่นใหม่เนี่ยก็ ประมาณ หนึ่งแสนองค์
ครับ
จะให้กระจายทั่วเมืองไทย เพื่อจะร่วมสร้างศาลาวิหาร
ครับผมครับ
อันนี้รุ่นนี้คือออกออกมา ลองพื้นเฉย
ครับ
ลองพื้นเพื่อจะได้มีมีงบมีทุนเพื่อจะ เสริมสร้างขึ้นมา
ครับก็นี่คืออยู่ที่วัดหลวงพ่อต้องโตนะครับเนาะเพิ่นมีการสร้างนะครับเด้ออันนี้คือเป็นเพิ่นสิสร้างขึ้นมาใหม่เพิ่นสิบ่ให้แบบแบบเป็นนั่นนะครับเพิ่นดีข้างล่างเพิ่นนี่อ่าใต้ฐานใต้ล่างนี่นะครับเด้อเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอ่าสถานที่หม่องพักก็ว่าได้เนาะครับเนาะหม่องญาติโยมไปไปมาก็ได้เข้าไปพักพิงอยู่ทางใต้ใต้นี่ ทางเชิงนี่ อ่าครับคือด้านนี้เป็นด้านบนเนาะครับเนาะอ่าที่อยู่ทางเทิงนี่เพิ่นเทเป็นเทกันศาสตร์ออกมาให้เสมอกับข้างล่างให้เสมอกันเพิ่นสิอ่าปูกระเบื้องปูหยังกายังขาดปัจตุปัจจัยหลายอันหลายอย่างอยู่ครับเนาะการก่อสร้างเพิ่น กาเพิ่นก็เฮ็ด อ่านี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี อืม อยู่ที่วัดหลวงพ่อทองโต นะครับเพิ่นก็สร้างใหญ่อยู่ครับข้างล่างนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นอ่า โรงอาหารนะครับเนาะ ปฏิบัติโรงอาหารที่อยู่ข้างล่างเพิ่นสิบ่เฮ็ดอยู่เทิงนะครับเด้อ แล้วก็สถานที่นี้เพิ่นก็สิปรับปรุงอีกนะครับเนาะ ปรับปรุงเฮ็ดให้ดีนะครับเป็นการที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็ว่าได้ เอฟ ซี ครับแล้วก็เฮากลับมาเบิ่งตรงที่ อันนี้คือเป็นถ้ำเพิ่นนะครับเนาะมีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์เพิ่นอยู่มีพญานาคมีหยังก็เคยขึ้นมาถ่ายทำให้เบิ่งครั้งหนึ่งที่พ่อไสวได้มาได้ เอฟ ซี ครับเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับขณะนี้ อ้าวครับนี่กันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาคำว่าเบิ่งมาชมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้คือเป็นที่อ่ามันกำลังก่อสร้างขึ้นส่วนตัวเลขคือที่เฮาได้มามื้อนี้นะครับเนาะก็คือ อ่า บูชา พระ อ่า อ่าบูชาพระนะครับเด้อเพิ่นมาเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเป็นในๆเนาะครับเนาะเพิ่นหลวงพ่อโตเพิ่นสิบ่บอกเป็นโตเป็นในๆคือว่าบูชาพระผงหันหนึ่งเก้าเก้า และเหรียญทองเหรียญเงินนะครับเนาะสองเก้าเก้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อันนี้คืออ่าเป็นตัวเลขมงคลที่เพิ่นสิเสกขึ้นนะครับเนาะ อ่าเฮ็ด ขึ้น เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ นี่คือ ตรงที่อ่า วิหารของเพิ่นนะครับเนาะบนวิหารนะครับเพิ่นเอิ้นหยังครับเพิ่นเอิ้นถ้ำถ้ำนะครับเนาะขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ พญานาคใหญ่เพิ่นก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมึงดูครับ เพิ่นสร้างก็คือหมู่เลยครับมึง อ่าแต่ก่อนมานี่ยังบ่ทันแล้วเสร็จเนาะครับบัดนี้เพิ่นก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมเฮากลับมาให้เบิ่ง อ่าว่า เป็นแบบใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ต้องการมาก็บ่ยากนะครับเนาะ อ่า มาทางภูฝอยลมขึ้นมาจากสักการะบูชาต้องการมาอยากร่วมบุญ กับเพิ่น อ่าเพิ่นสิสร้างขึ้นให้ใหญ่นะครับเนาะสร้างขึ้นให้ อ่าเป็นสถานที่ อ่าท่องเที่ยวก็ว่าได้เพิ่น อ่าด้วยบุญบารมีของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมา อ่าสมัยก่อนนี่ที่มานี่ครับ ก็ ยังอยู่ นะครับเด้อ เอานี่จากมุมมุมบนนะครับเด้อพ่อไสวให้เบิ่งนะครับเนาะอ่ามุมบน ก็สูงอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดนะครับว่านี่เป็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดหม่องย่างหม่องคนอ่าย่างหม่องไอ้นั่นลงไปนะครับว่า เอฟ ซี ครับ อ่าข้างล่างเพิ่นก็สิมีการก่อสร้างหลายอันหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับเนาะ อ่าติดตามเข้ามาชมส่วนตัวเลขเขาก็สิได้แล้วคือหนึ่งเก้าเก้าหรือเก้าเก้าหนึ่ง สองเก้าเก้าหรือเก้าเก้าสองสำหรับเป็นตัวเลขมงคลมือนี้นะครับเด้อจากการราคาบูชาเหรียญนะครับเนาะคอยติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ด แล้วอันนี้เพิ่นบอกว่ามือสีนั่นนะครับเนาะเอา บัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ